มีแฟนๆซื้อให้อะไรเงี้ยเราก็แบบว่าโอเคเปลี่ยนเป็นอ c เซสซอรี่ละกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรคะสร้อยแหวนหรือ
ส่วนใหญ่จะเป็น พวกสร้อยแหวนกำไลอะไรเงี้ยครับผมต่างหูยัง
ต่างหูต่างหูมีแล้วเฮียเคยซื้อให้หนูแล้ว
เออ โอ้ยนานมากแล้วนะใช่ไหมเออ
สร้อยแหวนทอง
จะหาเงินทอง
ซื้อทองดีกว่าตอนนี้ทองขึ้นนะฮะเอ้ยวันนี้ลงนี่
เดี๋ยวขึ้นลงลงอยู่ตอนนี้
อ่าเอาเป็นว่าก็ฝากแฟนๆเชิญชวนมามาเที่ยวงานนี้หน่อยเนาะ
ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนเลยนะครับ มาช้อปปิ้งกันได้เลยที่เอ่อเซ็นทรัลชิดลมนะครับกับงาน Last Night Out นะครับ ก็คือเขาจะมีแบรนด์แบบสวยๆงามๆเพียบเลยเดินแค่เดินเข้ามาก็รู้สึกว่าชีวิตติดแกรมแล้วเชิญมาช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับ เพื่อเราจะได้ดูสวยขึ้น
ใน
ใช่ครับเดินเข้ามาแล้วก็แบบว่า ติดแกรมแล้วยังไม่ต้องซื้อก็ติดแกรมละแต่ก็ซื้อไปด้วยนะครับผมอุดหนุนเยอะครับเพราะว่าเขามีแบบว่าโปรโมชั่นเยอะด้วยครับผม
อ่ะมางานเราซนๆครบรอบสามปี
ใช่ครบรอบสามปีไปเรียบร้อยวันนั้นพี่ๆก็ไปนะครับผม ก็อยู่กันไปเรื่อยๆครับสี่ปีห้าปีอย่าเพิ่งหายกันไปไหนเพราะว่าข้ามฟ้าเราจะออนด้วยฝากด้วยครับผมใช่
ถึงความสามปีนี่มันเติบโตขนาดไหน
ค่ะมันผ่านอะไร
เรานักแสดง
โอ้กว้างมากในเรื่องไหนพี่
มาบ้าง
ในเรื่อง
ในเรื่องความผูกพัน
ความผูกพันใช่เอาผูกพัน
ในความผูกพันที่ก็ตามธรรมชาติครับเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันก็เติบโตขึ้นเรารู้จักกันมากขึ้นหนูก็โตขึ้น เพิ่มเติมคือความสวยของหนูที่สวยขึ้นนะครับผม
จริงไหมอ่ะรีวิวหน่อยเราสวยจริงไหมเออ
ใช่
ถ้าจะให้พูดเองก็จะดูมั่นใจไปหน่อย
<laughs>
ต้องให้ทุกคนบอกแล้วแหละว่าสวยขึ้นจริงหรือเปล่า
เอาสิ่งนี้ไปตัดสัมภาษณ์กับการสัมภาษณ์ครั้งแรกปุ๊บปุ๊บ
เออมันจะต่างกันเหรอ
แต่ว่าสัมภาษณ์ครั้งแรกกับตอนนี้ก็แตกต่างกันเนาะ
ก็โอ้ย
โอ้ก็ต่างต่าง
สัมภาษณ์แรกๆก็จะอยู่เออเออเออเก่ง
เออ
เก๊ๆกัง
เก่ง
อ่า
ตอนนี้ไม่เก่งแล้วครับ
อ่าแล้วโซนๆเขาว่าไงบ้างคะเขาก็ appreciate งานต่างๆมากมาย
ใช่ทุกคนก็พร้อมที่จะรอแล้วก็ support ทุกผลงานของเราเลยไม่ว่าจะผลงานอะไรก็ตามครับ ทุกคนแบบว่า คอยช่วยสนับสนุนน่ะ
อืม
แล้วก็ช่วยแชร์ต่อช่วยให้แบบ ผลงานของเราแบบออกไปสู่วงกว้างมากขึ้นครับ
เข้าถึงสามปีแล้วแฟนๆมักจะอวยพรสิ่งใดเป็นพิเศษกับเราค่ะ
ๆอวยพรสิ่งใดเป็นพิเศษ
ขอให้อยู่จนร่มโพเป็นร่มโพร่มไทรให้กับเราหรือไม่ท้องไม่ไม่เท้าย่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห น่าจะโดย น่าจะโดยรวม น่าจะรวมๆครับผมก็แบบเป็นกำลังใจให้ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คอย support ทุกอย่างทุกโปรเจกต์ข้ามฟ้าก็มีแบบโปรเจกต์เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างแฟนๆสำคัญกับเรามากแค่ไหนกับชีวิตเราเลยทั้งสองคน
โอ้สำคัญสำคัญมากครับไม่ว่าคือทุกวันนี้เราทำผลงานออกมาเพื่อแฟนๆทุกคนได้ดูเนาะไม่ว่าจะเป็นผลงานหนูเองหรือว่าผลงานเฮียเองฮะทุกเราสองคนก็ตั้งใจมากๆที่จะ present ออกมาแบบว่าให้แบบเป็นสไตล์ของเรามากที่สุดเป็นตัวเองมากที่สุดก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็คอย follow แต่ละผลงานฮะ ไม่ต้องชอบทุกผลงานก็ได้แล้วแต่ผลงานที่ทุกคนชอบเพราะว่าแต่ละคนก็จะมี ความชอบที่แตกต่างกันเลย
พี่นุนิวจะมีอะไรจะบอกแฟนๆไหมคะ
ก็เอ่อ ก็ครบสามปีแล้วเนาะก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่แบบ คอย support ตลอดเพราะถ้า
อืม
ถ้าถามว่าทุกคนสำคัญมากขนาดไหนก็สำคัญสำคัญแบบ
อืม
ขนาดที่ทุกคนคิดไม่ถึงละกันสำคัญมากๆเพราะถ้าไม่มีทุกคนก็ก็คงไม่อยู่แล้วแหละครับก็คงไปแล้ว
อืม
<laughs> เออก็จริงสมมติไม่มีใครดูดูเราแบบฟังเพลงเราดูผลงานเราก็เออก็น่าจะไปทำอย่างอื่นอาจจะขายก๋วยเตี๋ยวเรือไหมหนู
ก็คงไปทำไปทำอะไรอย่างอื่นแล้วแหละ ใช่ ใช่หนูเอาไปทำอะไรของหนูแหละ
เป็นนักกิน
ถ้าเกิดว่าไม่มีนะแต่ตอนนี้มีอยู่
stream เกมอ๋อมีอยู่มีอยู่
ตอนนี้มีอยู่ใช่ทุกคนยังอยู่กับเรา
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนฮะอยู่ก่อน
เราเรากลัวเขาคิดว่าเราไม่รักเหรอคะ เรากลัวเขาคิดว่าเราไม่รักเหรอหรือว่ายังไงก็รัก
เรากลัวเขาคิดว่าเราไม่รักหรอเรา เราก็รักอยู่แล้วนะเรา
อืม
เราเราเคยแสดงออกว่าเราไม่รักด้วยเหรอ
อืม
ตลอด
รักกัน
ใช่ไหมหรือเปล่าหรือเคยหรือไม่รู้ตัว
<laughs>
ไม่เคยรักทุกคนตลอดอยู่แล้วครับ
อืมมีงอนกันไหมคะ
งอนซนๆเหรอฮะ
อ่า
ไม่ไม่เคยงอน
ไม่งอนนะงอนทำไมอะเรา
จริงเอองอนทำไม
ค่ะก็รอติดตามแบบอ๋อซีรีส์เนาะ
ซีรีส์
บอกว่า
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
รอมาสามปีแล้วใช่ไหม
เรื่องนี้มันถ่ายนาน
เรื่องนี้อืม
ว่าประมาณหนึ่งครับผม
อ๋อ
ด้วย process หลังบ้านมันมีหลากหลายอย่างเนาะอยากทำให้ผลงานออกมาดีมากที่สุดด้วยเพราะว่า detail หรือว่ารายละเอียดเยอะแล้วก็คิวด้วยต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วก็อยากทำให้ออกมาดีที่สุดฮะตอนนี้ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วใช่เหลืออีกอีกไม่กี่คิว
อืม มันจะสมกับการ มันจะสมกับการรอคอยไงบ้างคะ
ถ้าใครดู trailer เรียบร้อยแล้วผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยได้อยู่
นี่แต่ว่าเรื่องสถานที่เรื่องอะไรต่างๆมา
ครับผม ก็
ว่าเรานี่
เต็ม
ก็
แหละซอฟต์พาวเวอร์
ค่ายน่าจะหมดเงินแล้วฮะ
คุณทุนหลักหลักไหนอ่ะหลัก
ผมไม่ไม่กล้าประเมินแต่ผมว่าน่าจะเกิน
ร้อยหรือ
แปดศูนย์บวกบวกๆอ่ะ
อ๋อ
เออใช่เพราะว่าเพราะว่าปกติซีรีส์เรื่องหนึ่ง
โปรเจกต์มาก
อย่างมากสุดๆก็สามสิบอ่ะ
อ่า
อืม
เอออย่างมากสุดๆจากการ research ของผมเองนะครับผมใช่ประมาณนั้น
เหมือนล่าสุดมีตื่นเต้นด้วยที่ได้ไปฉายที่เกาหลี
นี่ล่ะ
ใช่เรามีฉายที่ญี่ปุ่นและเกาหลีด้วยครับผมก็มีคนซื้อไปก็รู้สึกดีใจมากเห็นแบบโปสเตอร์เป็นภาษาเกาหลีเงี้ย
เออ
แต่หน้าคนไทยนะ <laughs> แต่ได้ feel เกาหลีอยู่เหมือนกันครับผมใช่
ตลาดที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นก็เยอะเหมือนกัน
หวังว่าก็อยากสมมติว่าถ้าเขาสนใจไปว่าก็มีกลุ่มแฟนๆที่แบบติดตามซีรีส์เรื่องนี้หรือว่าพวกเราอยู่อะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วแฟนๆชาวไทยจะได้ดูช่องทางไหน
สามพฤษภาคมนี้นะครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมย้อนหลัง uncut ที่ ไอ ชี อี นะครับผม
ขออนุญาตนิดนึงนะคะจากกระแสที่แบบว่าสามสามปีมาที่รอคอยก็มีแฟนๆเข้าใจผิดบ้างนิดหน่อยจนมีการแถลงออกมาอ่าได้ติดตามตรงนี้ไหม
บ้างห่างๆแต่ผมว่ามันเข้าใจเอออย่างที่บอกฮะแฟนๆมันก็จะมีแบบหลายมุมมองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเราถอดตัวมาอยากแบบติดตามอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ออกมาไวแต่ทุกอย่างมัน มีเรื่องที่บอกได้บ้างบอกไม่ได้บ้างมันเป็นเรื่องปกติดีกว่าฮะผมคิดว่าทุกคนก็รอเราก็รอเหมือนกันฮะอย่าแบบไปซีเรียสเพราะมันมีแบบหลาย process บางคนก็ฟังข้อความนี้เข้าใจในแบบนี้อะไรเงี้ยแบบมองเห็นสิ่งนี้ไปต่ออย่างนี้แล้วก็แบบมันพูดยากอ่ะมันแล้วแต่มุมมองแต่เห็น ทางพี่ออฟก็ออกมาแบบว่า พูดอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็อ่านดูเออก็อยากให้แบบเข้าใจตามที่พี่ออฟตาม message ที่เขียนไปแต่สุดท้าย
อืม
ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าโฟกัส ตัวผลงานมากกว่าไหนๆแบบ คือผลงานมันก็ออกมาแล้วอะเออเราก็แบบทำเต็มที่มากๆแล้วเบื้องหลังก็ทำเต็มที่มากๆทุกคนก็ตั้งใจมากๆมันมีหลากหลายอย่างทุกอย่างมันไม่ต้องบอกให้ทุกคนรู้ว่าเรา ทำอะไรยังไงอยู่อะไรเงี้ยครับผมแต่เชื่อว่าทุกคนแบบตั้งใจอยู่ในเบื้องหลังแน่นอนก็อยากให้ทุกคนแบบว่าสนุกเล่น joy กับว่าผลงานของเราที่เราสร้างขึ้นมากับคนเบื้องหลังสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยจริงๆเราเหมือนเป็นหน้าด่านคนเบื้องหลังอะเหนื่อยกว่าเราอีกเออใช่
เฮียพูดไปหมดแล้ว
<laughs>
ก็สำหรับผมคิดว่า อ่ะถ้าตามตรงเลยนะถ้าเกิดว่าถ่ายตั้งแต่สามปีที่แล้วคิดว่ามันไม่ออกมาดีเหมือนตอนนี้แน่นอน
อืม
คิดว่าถ้าด้วยด้วยด้วยจะลุกอะไรของพวกเราลุกหนูกับเฮียที่เมื่อก่อนยังดูเด็กมาก
เออ
คือรู้สึกว่า
ตอนนี้ก็เด็กอยู่นั่น
อ่ะโตขึ้นดูแบบดูดีขึ้นอ่ะมั่นใจนิดนึง
อ๋อ
ใช่แล้วก็ บวกกับอะไรหลายๆอย่างเลยครับรู้สึกว่ามันพอดีคือช่วงเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็นข้ามฟ้าเป็นคณินเป็นชลันที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วผมเลยรู้สึกว่า ก็อาจจะรอนานหน่อยแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอดเปรี้ยวไว้กินหวานละกันคือตอนนี้คือหวานมาก
อ่า
อดเปรี้ยว
เลย
หวานมากหวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบแบบคุ้ม
สมัยไหนเนี่ยหนู
เอา นะเฮีย
รุ่นไหนอ่ะ
แหมเฮียกล้าจะพูดว่ารุ่นไหน
นั่นแหละฮะก็ไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสครับแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบ support แล้วก็เป็นห่วงเรา
อืม
ในเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นที่ ถ้าย้อนกลับไปนิ่งเฮียหลังจบมันก็มีโอกาสอะไรเข้ามาเยอะเงี้ยเราก็ไม่อยากเสียโอกาสในบางโอกาสที่เราต้องทำผลงานหรือว่ารับโอกาสอะไรเงี้ยเออมีคอนเสิร์ต่มีนู่นเราได้ทำหลายอย่างมากอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเติบโตและเก่งขึ้นมาทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับผม
ใช ก็คือตั้งแต่ที่ผ่านเอ่อตั้งแต่จบนิ่งเฮียมา ก็คือเราก็มีเอ่อมีงานตลอดเลยก็คือยังไม่ได้พักเลยนะคะก็เท่ากับว่าเหมือนเราก็ได้ไปทำอย่างอื่นให้ทุกคนได้เห็นบ้างว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็โอเคลงตัวแล้วมาโฟกัสข้ามฟ้าอย่างเต็มที่เลย มันก็จะมาดีแน่นอน
แต่แฟนๆแบบว่าทำโปรเจกต์กันเยอะมากรถไฟฟ้าก็แบบเตรียม
ใช่แล้วครับ
ยิ่งใหญ่
จริงๆผมหวังว่าเราจะสักวันหนึ่งอ่ะเราจะมีแบบว่าแรปที่รถไฟฟ้าไหม
อ่า
แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วแบบว่าเซอร์ไพรส์มากครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่แฟนคลับชาวไทยอินเตอร์แบบว่าช่วยแบบว่า donate เงินกันมาแล้วทำโปรเจกต์ทำให้ข้ามฟ้าแบบรู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็
อืม
ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่ support ข้ามฟ้าแล้วช่วยโปรโมทไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือว่าหลังบ้านดันเทรนในทุกครั้งเองหรือว่าเล่นเทรนต่างๆนานาก็ฝากเทรนทุก อี พี ด้วยนะครับผมรับรองว่าทุกคนสนุกแน่นอนที่สำคัญอย่าลืมดู uncut ฮะเพราะว่า
เออ
มันตัดไม่พอตอนเนี้ย
อาทำไม่พอ
อ่าทางทางช่องวันเวลามันไม่พออะไรเงี้ยมันมีเวลากำหนดของมันอะไรเงี้ยฮะเราก็
มันเยอะครับ
พอมันยาว
มันเยอะ
มันยาวมันเยอะมันแน่นไงมัน
แล้ว
<laughs>
มันแน่น
นี่บอกว่าอยาก
มันคือความยาวเนาะมันเยอะ
เหมือนบาง
ใช่มัน
บทมันเยอะกว่านี้ครับบางทีแบบบทบางอย่างก็ตัดออกอะไรเงี้ยอาที่ไม่สำคัญอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
อ่ะเตรียมพร้อมเปิดเมือง ยังไงบ้างนะคะใกล้จะเปิดเมืองแล้ววันเสาร์
พร้อมมากโอ้ยพร้อมมากเลยครับตอนนี้อีกวันนี้วันที่ยี่สิบสามแล้วเนาะ
สามสี่ห้าหกอีกสามวัน
สี่ห้าหกอีกสาม อีกสามวันเองอ่ะจะได้เข้าวังแล้วตื่นเต้น
ใช่ นี่ไงสามวันก็ดูกับพี่เพรสทุกคน
เอ
เออแล้วก็
อใช่วันนั้นจะไปกันไหม
ดูได้เลยติชมได้เลยเพราะว่าสนุกดีฮะผมดูกัน
อ่าอยากเห็น react ว่าทุกคนจะ
ชอบมากผมชอบ
รู้สึกยังไงอ่าเอางานก่อนรู้สึกยังไงกับงานตื่นเต้นเท่านั้นแล้วก็รู้สึกยังไงตอนที่เข้าไปดูพร้อมกัน
ใช่ ใช่แล้วผมชอบส่วนตัวเราชอบ moment การดูแบบ ครั้งแรกอ่ะครั้งแรกกับแฟนๆอะเออมันสนุกอ่ะเราเราเหมือนเหมือนเชียร์มวยอ่ะ
ใช่
แต่มันไม่ไม่ได้มีมวยอะไรนะแต่แบบว่าโอ้โอ้เอ๊ะกรี๊ดอะไรเงี้ยครับผม
พี่ถามมีประกวดชุดไหม
มีประกวดชุดไหม
อาจจะไม่มีประกวดแต่ว่าถ้าใครเข้าตาก็ อาจจะเป็นที่สนใจ
เออถ้าใครเข้าตาก็อาจจะเป็นที่สนใจ
ว่าเหรอ
เข้าตา
เออ
ก็อ๋อ
<laughs>
มาบอกว่า มาขอจองที่ไว้สามที่
อ่า
แต่ว่า เอ่อสรุปให้ได้แค่สองที่ครับมาก็บอกทำไมล่ะเราชุดมันจะนั่งพอเหรอ
เออ
คือมันต้องใหญ่ขนาดไหน
อืม
สามที่อ่ะ
ไม่แล้วประเด็นเนี่ยป้าไม่งอนหรอต้องนั่งห่างม้า
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อก็เอาที่ป้าอีกที่หนึ่ง
ก็ถ้ากระโปรงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็รวบมาโป๊ะไปอย่างนี้บ้านเราอย่างนี้
ฝั่งนู้น
โอ้ยก็เหยียบบ้านหน่อย
บางคนข้างหลังด้วย
เออ เปิดตัวเปิดเมืองจะยิ่งใหญ่แค่ไหนคะเนี่ย
โอ้โหจริงถ้าพูดตรงก็ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่เห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออดราฟมาคร่าวๆอะไรเงี้ยก็ ยิ่งใหญ่อยู่ยิ่งใหญ่อยู่จัดที่เอ่อไอคอนด้วยนะครับผมมีเดินพรมแน่นอนใช่
อืม
น่าจะตื่นเต้นกันวันนั้นก็น่าจะไปสนุก enjoy กันมากๆครับวันนั้น
ผมก็ยังจินตนาการภาพไม่ออกว่าบรรยากาศวันนั้นมันจะเป็นยังไงเพราะว่าไม่เคยเห็น อะไรแบบนี้มาก่อน แบบเหมือนชาววังมารวมกันแบบ
อืม
เรา
ใช่เพราะว่าชุดทุกคนน่าจะเวอร์ครับใช่
ชาววัง
ชาววัง
จะมีแต่ลูกคุณหนูเต็มไปหมด
ใช่ feel ลูกหนูติด glam มาก
โรงเรียนบริหารจริตเจ้าหญิง
อ่ะ โอ้ยเราจะได้เข้าสู่เป็นเจ้าหญิงแล้วไง
ก็ก็ก็ไม่ติดนะครับพี่ๆนักข่าวทุกคนใส่ชุดมาได้นะครับผม ยืนแบบว่าใส่ชุดชาววังไทย
เลย
เออใส่ถ่ายไปเลย
อย่าผ่านกระโปรงนะได้
จะได้อะไรเหรอครับ
ได้เลยฮะแต่อย่าแต่อย่าเหยียบหลังกระโปรงกันนะพอ
ได้ ได้มีความสุข
อ่า
ได้รู้สึกว่าตัวเองสวย
อะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมครั้งหนึ่งในชีวิตนานๆทีงานจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้ว